เร็ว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 เลย หามามีเร็วเร็วเลย ดูสิต้มอยู่ไหน ดูสิเออหามามีหามามีเหนื่อยยังคะ ไข่ไข่เค็มเหนื่อยยัง ป้าต้มมันอยู่ในนั้นนะ เดี๋ยวดูสิต้มไป ดูสิต้มอยู่ไหน ไปดูจะไปต้มอยู่ไหนไปลูกไป เหนื่อยยัง เหนื่อยยังไข่ต้มมันเหนื่อยแล้วอ่ะนอน เหนื่อยยังอ่ะลูก หืม เค็มเหนื่อยยัง ไข่เค็มเหนื่อยยังคะเหนื่อยยังชอบไหม ชอบไหมลูก ชอบไหม
มันจะไปซุกข้างล่างมันจะซุกข้างใต้เขียวเนี่ยนั่นแหละ
อืมไปไหนไปไหน
ซุกตรงนั้น น่ะเห็นไหม